กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันที่เคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Mahjong Ways สองครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักมือครับครับจะมีการแจกเกมสามค่ายฮะ พี จี โจ๊กเกอร์แพ็กเมติกค่ายละสี่เกมครับครับสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับครับเราจะมาดูจากกลุ่มสมาชิกก็ได้เนาะในรอบนี้ผมเล่นตามสมาชิกในกลุ่มครับครับมีก่อนหน้านี้เขามาบอกว่าอ่ะ bet แปดแตกดีครับครับนี่ก็มีไปได้มาหลายคนครับครับเออนี่ก็มีถอนมาครับครับอ่ะนี่ไหนอีกนี่ก็ bet แปดครับครับโอ้โหได้คนละพันกว่าพันกว่าฮะ bet แปดมันเข้าจริงๆเหรอเนี่ยเออแล้วก็มีอีกฮะเดี๋ยวไหนฮะเยอะเลยเนาะสมาชิกหลายคนฮะไปแตกกันแบบ bet แปดมากันเยอะเนาะอ่ะนี่ก็ bet แปดครับครับเดี๋ยวลองไปตามดูครับครับว่ามันยังยังจะทันอยู่หรือเปล่าเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Mahjong Ways สองครับไปลองดูฮะว่า bet แปดมันจะแตกจริงหรือเปล่าเนาะไปฮะ โอเคมาครับครับมีทุนมาที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วเพื่อนฮะมาลองดูครับเดี๋ยวเราจะมาจัดที่ bet แปดกันเนาะแต่ก่อนจะไปจัด bet แปดครับเพื่อนครับเหมือนเคยฮะเราก็ต้องมาลองดูหน้าลายที่ bet บาทก่อนครับเพื่อนครับว่ามีลายคำนวณมีลาย combo หรือเปล่าเนาะแต่ต่อให้เราแบบเข้ามาปุ๊บเราไปเล่น bet แปดเลยก็โอกาสที่มันจะเจ๊งก็มีสูงครับเพื่อนครับต้องมาจัดดูหน้าลายนิดนึงฮะ เออสวยงามเพื่อนโอ้โหหมับเข้าไปโอ้โห combo มาดีจังเลยเพื่อนโอ้โห อ่า bet แปดน่าจะใช้ได้ครับเพื่อนครับถ้าอย่างนั้นเนาะเออถือว่าแบบมีลายกินลาย combo ลายคำนวณอยู่ครับเพื่อนครับเออดูดิหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โห combo สวยอือเป็นชุดครับเพื่อนครับ นี่แน่ โอ้โหเอาเรื่องครับเพื่อนครับ นี่ลายกินแบบนี้ฮะ ถือว่าจัดเลยครับเพื่อนครับมี combo แบบหนาๆเนาะ เอ้ยเพื่อนสวยงาม อ้าว แม่งเอ้ยมึงเข้าฟรีมาใน bet บาท ไอชิบหาย โอ้โหกูแล้วหัวจะปวดครับเพื่อนครับ เหมือนที่เคยบอกเสมอฮะเข้าฟรีมาใน bet บาทนี่คือความเฮงซวยครับเพื่อนครับความบรรลัยความชิบหายฮะเพราะว่าโอกาสที่มันจะได้กำไรฮะจาก bet บาทมีน้อยครับเพื่อนครับ เออดูได้เลยฮะเดี๋ยวหลังจบนี้เนาะ ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ ผมว่าไม่เกินหนึ่งร้อยเนาะหลังๆมานี่แบบก็เข้าฟรีบ่อยเหลือเกินครับเพื่อนครับใน bet บาทนะกูต้องการเข้าไปเล่น bet แปดครับเพื่อนครับแต่แม่งก็มาดูหน้าลายแล้วก็เข้าฟรีมาแบบนี้โอ้โหความซวยครับเพื่อนครับ แม่งเอ้ยเอออะดูดิว่าจบเท่าไหร่เพื่อนเอ๋ยอือหืออะ ยาวๆไปโอ้โหดูดิแม่งเอ้ยจบได้ทุเรศทุลังมากครับเพื่อนครับ โอ้โหเก้าบาทสามสิบสตางค์โอ้โหหัวจะปวด แม่งเอ้ยแล้วเสือกเข้ามาเร็วด้วยนะโอ้โหอย่าบอกนะมึงเข้ามาซ้ำมาซ้อนนะเพื่อนนะเออกูละเซ็งเลยเด้อถ้ามึงเข้ามาซ้ำนะโอ้โห ชิบหาย เอ ย
一点红。
เหนื่อยใจเลยครับเพื่อนครับพอกูโอ้ จะเล่นต่อนี่แบบ แม่ใจหายไปอยู่ตาตุ่มเลยครับเพื่อนครับเซ็งเลยเนาะอ่ะโอเคมาถือว่ามันเข้าฟรีเข้าไวครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมก็ไม่ไม่ขึ้น bet แปดก่อนเนาะผมจะมา ค่อยๆไล่ bet ดีกว่านะมา เออแต่หน้าลายกินหน้าลาย combo มีอยู่สวยงามเพื่อนครับ ไปกันยาวๆเนาะ โอเคดูดิ กินเต็มแผงครับเพื่อนครับสั่นทำไมเพื่อนสั่นสู้สิฮะเออ โอเคโอ้โหลายกินดีว่ะ มาครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมขอค่อยๆไล่ bet ไปแล้วกันเนาะอ่ะโอเค bet สามครับเพื่อนครับ ไปฮะสิบหมุนครับเพื่อนครับ ขอจัด bet สามเคลียร์หน้าลายกันไปก่อนเพื่อฮะ เออเคลียร์ทิ้งๆไปก่อนเนาะ เผื่อ bet ไม่ใช่อะไรปุ๊บพอเราขึ้น bet แปดแม่งเดี๋ยวมันจะไม่ combo ครับเพื่อนครับ จะไม่คำนวณจะไม่เข้าฟรีให้เราเนาะอ่ะลองดูฮะมา จัดเลยครับเพื่อนครับ bet แปดฮะอย่างที่สมาชิกในกลุ่มบอกครับเพื่อนครับเข้าไปแตกกันมาเยอะฮะเดี๋ยวผมขอลองจัดดูบ้างครับเพื่อนครับมา ลายกินแม่งมาดีครับเพื่อนครับเออลายกินลายคำนวณลาย combo มาอยู่เนาะ ถือว่าใช้ได้ฮะ มาเข้าไปเพื่อนดูดิโอ้โหโคตรสวยสั่นสั่นสั่นแม่งไม่สั่นสู้ครับเพื่อนครับในรอบนี้เออมาโอ้โหดูดิกินกินโคตรดีครับเพื่อนครับแหมหมับโอ้โหกินแดงช่องสามไม่ลงมาว่ะ โอ้โหดูดิกินโคตรดีครับเพื่อนครับอ่า ถึงมันจะไม่เข้าฟรีเราเนาะแต่โอกาสที่เราจะได้นอกถือว่ามีสูงครับเพื่อนครับแบบนี้เนาะ มาครับเพื่อนครับ ยาวๆไปเพื่อนดูซิว่า bet แปดมันจะเข้าฟรีเราหรือเปล่าเพื่อนครับ แต่เอาจริงนะพอมันเข้าฟรีมาใน bet บาทเนาะเหมือนที่ผมเคยบอกฮะโอกาสที่มันจะเข้าฟรีซ้อนมาอีกสักรอบเนาะก็แบบยากฮะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าลองเล่นดูแล้วกันเนาะเออเผื่อมันจะเข้าให้ครับเพื่อนครับ สันเบ้งโอ้โห เอ้ยเพื่อน ต่อเนื่องมาหน่อยโอ้โหเริ่ม combo ไม่ดีครับเพื่อนครับแม่พอ bet บาทมัน combo ดีคำนวณดีพอขึ้น bet แปดที่เราต้องการครับเพื่อนครับเสือกไม่คำนวณอีกฮะโอ้โหใช่ไหมเอ้ย แปดหมุนฮะ ดูว่ามันจะมีโอกาสเข้าฟรีหรือเปล่าครับเพื่อนครับโอ้ scatter มาแค่ตัวเดียวอย่างเดียวเลยฮะไม่มาสองตัวเนาะมาเดี๋ยวผมขอลองย้ำอีกสักรอบครับเพื่อนครับสามสิบหมุนฮะ ก็เราก็หวังตามเพื่อนสมาชิกครับเพื่อนครับก็เข้าไปแตกกันมายกกลุ่มเนาะอย่างน้อยเราก็ต้องแตกบ้างครับเพื่อนครับ มาเพื่อนสวยงาม อุ้ยแต่หน้าลายกินแม่งใช้ได้เลยฮะอ่ะ มาครับเพื่อนครับยี่สิบสี่หมุนเพื่อนโอ้ยเริ่มดูดฮะ ห้าขีดหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะ ห้าจุดต่อเนื่องโอ้โหลายกิน combo มาเป็นชุดครับเพื่อนครับ อุ้ย scatter สองตัวเพื่อนเอ๋ยเออ สองตัวถ้ามาบ่อยๆก็มีโอกาสเข้าฟรีครับเพื่อนเพื่อนครับอย่างที่ผมเคยบอกเนาะ อ่าสองตัวมาบ่อยๆแบบนี้ฮะดูดีว่ามันจะเข้าฟรีไหมครับเพื่อนครับ สิบเอ็ดสิบเก้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เข้าฟรีไม่เท่าไหร่ครับครับไม่คำนวณมาดิปัญหาโอ้โหชิบหายมึงเสือกเข้ามาใน bet บาทครับครับนี่แหละความเฮงซวยครับครับ เออโหกินนอกสวยงามจังเป็นชุดครับครับได้มาเจ็ดสิบหกบาทฮะถือว่ามีลายกิน combo ดีอยู่นะดูดิ หมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะ โอ้โหสวยเพื่อนสามจุดช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหขาดสามจุดช่องหนึ่งไหมฮะจริงๆอ้าวมาแล้วครับเพื่อนนะเออเหมือนที่ผมบอกครับเพื่อนครับมาแบบ scatter สองตัวบ่อยๆเนาะโอกาสที่มันจะเข้าฟรีก็มีสูงครับเพื่อนครับมา bet ที่เราต้องการครับว่า bet แปดมันจะแตกเหมือนตามสมาชิกในกลุ่มหรือเปล่าครับครับสวยงามจังสั่นเพื่อนสั่นสู้ครับเพื่อนครับโอ้โหสวยมีลุ้นโอ้โหฟรีในฟรีครับเพื่อนครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับนี่แน่สามร้อยหกสิบหก สามร้อยสามสิบหกบาทครับเพื่อนครับเลยแปดหมุนแถมฟรีในฟรีมาอีกฮะอีกสิบหมุนครับเพื่อนครับโอ้โหสวยงามฮะ มาเพื่อน สมาชิกในกลุ่มไปไต่กันเท่าไหร่นะ bet แปดพันกว่าพันกว่าทุกคนเลยครับเพื่อนครับอ่ะมาลองดูว่าเราจะจบที่อะไรครับเพื่อนครับโอ้ยจีนแดงเพื่อนช่องหนึ่งมึงไม่ลงมาวะ สิบสี่หมุนครับเพื่อนครับ สวยงามเพื่อนจีนแดงมาเพื่อนหมับเข้าไปสวยงามฮะ ลิ้วเบงโอ้โห combo ไม่สวยว่ะไม่จัดจ้านเลย combo ขอให้ได้ถึงคูณสิบครับเพื่อนครับถ้าได้ยิ่งได้แบบไออักษรจีนเขียวมาเนาะโอ้โหน่าจะมันครับเพื่อนครับ ตัวแพงตัวเด็ดเลยฮะจีนเขียวเนาะ สามร้อยแปดสิบสองบาทอยู่เพื่อนครับ ยังได้น้อยอยู่เนาะมาแต่ก็มีลายคำนวณอยู่เรื่อยๆครับเพื่อนครับใช้ได้โอ้โหห้าขีดว่ะ ไม่ลงมาให้ครับเพื่อนครับยังได้มาสามร้อยเก้าสิบบาทฮะสิบเอ็ดหมุนเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อน เอ้ยอย่าเพิ่งว่าวฮัลโหล อุ้ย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 ไม่ใช่ละเพื่อนฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแม่งมึงว่าวยาวเลยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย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 สักกลินลงตัวลงครับโอ้โหเพื่อนมาคำนวณหน่อย สามร้อยเก้าสิบสองบาทครับเพื่อนครับยังได้น้อยอยู่ฮะถ้าแบบนี้สองหมุนสุดท้ายไม่เข้าก็คือไม่แตกแล้วเพื่อนครับ โอ้โหชิบหาย จบครับเพื่อนครับโอ้โห คนอื่นเขาไปแตกมาฮะแต่เราได้สามร้อยเก้าสิบสองบาทครับเพื่อนครับมึงแตกยกกลุ่มครับเพื่อนครับยกเว้นกูแหละกูว่านะอ่ะ ขอมาเพิ่มเป็น bet สูงหน่อยฮะ มาลองดูเนาะถือว่าลายนอกน่าจะคำนวณดีกว่าเพื่อนครับผมมาหวังลายนอกก็แล้วกันเนาะมาโอเคครับเพื่อนครับ เฮ้ย ชิบหายแม่งไม่คำนวณอีกฮะ เอ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะดูดกูหมดเลยนะเพื่อนนะฮัลโหลเออมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับโอ้โห combo ไม่สวยว่ะ พอมัน มา bet สูงๆเริ่มไม่สวยเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ bet หนึ่ง bet บาทเนาะไม่ combo ดีเหลือเกินครับเพื่อนครับกินหน้าลายแบบโคตรมันฮะ เออมาระวังให้แตกนอกครับเพื่อนครับสวยงามเพื่อน เข้าฟรีมาใน bet แปดแม่งไม่แตกครับเพื่อนครับไม่แตกเหมือนสมาชิกในกลุ่มเนาะคนอื่นแม่งแตกโคตรดีฮะมีแต่กูนี่แหละกูว่านะเออมาระหวังลายนอกก็ได้โอ้โหสองจุดเพื่อน กูหวังลายนอกก็ได้มาเพื่อนมาสองจุดเอ้ยไม่ใช่ดิสองตัวเพื่อนเข้ามาเถิด scatter สองตัวเพื่อนครับ มาดูสิว่ามันมันจะเข้าไหมเพื่อนสามหมุนเอ้ยมาเข้าไปโอ้โหสองตัวอีกแล้วเพื่อนครับผมขอย้ำ bet อีกสักรอบเนาะมาฮะ scatter มาสองตัวแบบนี้มันน่าย้ำครับเพื่อนครับ มาโอ้โหแม่ง combo หายไปไหนวะ combo เริ่มหายครับเพื่อนครับ มาเพื่อนลองดูฮะในรอบนี้เราย้ำ bet มันจะเข้าอีกหรือเปล่าครับเพื่อนครับ โอ้โหสวยเพื่อน โอ้โหหลังคาช่องหนึ่งแม่งไม่ลงมาว่ะเออแบบนี้สวยงามครับเพื่อนครับมาโอ้โห วายลึกแม่งไม่มีตัวกินอีกปะโถ ไม่บึ้มบั้มเลยครับเพื่อนครับ เออ มาฮะดูว่าเราจะได้หรือเราจะเจ๊งครับเพื่อนครับ มาเพื่อนสวยต่อเนื่องมาสวยงามครับเพื่อนครับ ยาวๆไปสวยเพื่อนมันต้องอย่างนี้ฮะเออขาดไอ้จีนแดงช่องหนึ่งครับเพื่อนครับ มาเริ่มกลับมาหน่อยนึงครับเพื่อนครับ สองร้อยกว่าแล้วเพื่อนครับเอ้ยแม่ง สิบสามหมุนดูซิว่ามันจะเข้าฟรีไหมครับเพื่อนครับ แม่ง scatter สองตัวเริ่มหายไปครับเพื่อนครับโอ้โหสวยงามเพื่อน เฮ้ย หนึ่งร้อยแปดบาทครับเพื่อนครับมี comeback กลับมาบ้างฮะไม่ใช่แบบดูดอย่างเดียวเลยเนาะ สวยเพื่อนมา สั่นไม่สั่นสู้อีกแล้วว่ะปะโถเจ็ดหมุนฮะ เอ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ย <laughs> กูละเซ็งมากเลยแม่งเอ้ยแตกก็ไม่แตกแถมแม่งเริ่มดูดแล้วครับเพื่อนครับ มาลองใช้มือวิเศษครับเพื่อนครับ หัตถ์พระเจ้าฮะกดฮะกดครับเพื่อนครับกดไปเพื่อนเออ เอ้ยมาฮะ กดต่อเนื่องครับเพื่อนครับกดไปเพื่อน หมดโอ้โหหมดไหมวะโอ้โหหมดครับเพื่อนครับไอชิบหายแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะแม่งมีอักษรจีนเขียวครับเพื่อนครับกลับมาห้าสิบบาทนะ สักหน่อยเพื่อน เออมากูขอกด bet ยี่สิบอีกสักรอบครับเพื่อนครับ มาเพื่อนสองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับมาเพื่อนสวย อาขี่สวยงามครับเพื่อนครับ เฮ้ยมาหกสิบบาทครับเพื่อนครับสุดท้ายฮะท้ายสุด เพื่อนโอ้โห จบครับเพื่อนครับเจ๊งฮะแม่งเอ้ย bet แปดเข้าไปแตกกันยกกลุ่มฮะยกเว้นกูแหละกูว่านะโอ้โหกูน่าจะมาช้าไปครับเหมือนเพื่อนๆเขาไปแตกกันตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองครับเพื่อนครับแล้วผมมาเล่นตอนเย็นเนาะโอ้โหแบบนี้ก็ไม่แตกครับเพื่อนครับเฮ้ย หัวจะปวดครับเพื่อนครับอ่ะถือว่าน่าจะมาช้าไปนิดนึงครับเพื่อนครับจริงๆถ้าเราแบบไปตามสมาชิกในกลุ่มในเวลานั้นๆเนาะน่าจะได้ดีเหมือนคนอื่นเขาครับเพื่อนครับโอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนครับใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะอ่ะไปแล้วครับเพื่อนครับ bye ฮะ